สวัสดีครับพี่ไม้นะครับ大家好วันนี้ผมเตรียมคำใหม่ๆคำตรงข้ามที่เราต้องรู้ในชีวิตประจำวันมาฝากทุกคนนะครับ15คำเลยครับ เรามาเริ่มเลยคำแรก เหลิงเสียงที่3แปลว่าหนาวนะครับ คำตรงข้ามก็คือเรื่อ เรื่อก็คือ ร้อนนะครับ เรื่อ คำถัดไปตวนตวนตวนแปลว่าสั้นนะครับ คำตรงข้ามคือ ช้าง ช้าง ช้างก็แปลว่า ยาวนั่นเอง นะครับคำถัดไป เจี้ยว เจี้ยวเจี้ยวก็คือเก่า คำตรงข้ามคือชิง ชิงชิงก็คือใหม่นะครับชิง คำถัดไป เฉียน เฉียนเฉียนก็คือตึ้งนะครับ คำตรงข้ามคือเซิน เซินเซินก็คือ ลึกนะครับคำถัดไป ชั่ว ชั่วชั่วก็คือผิดนะครับ คำตรงข้ามคือ对对啦对ก็คือถูกนะครับ对ละก็คือถูกแล้วนะครับคำถัดไป坏坏ก็คือ ไม่ดีคือแย่นะครับ คำตรงข้ามคือ好好好ก็คือดี很好很好คือดีมากนะครับ คำถัดไป คง คงคงก็คือว่างนะครับ คำตรงข้ามคือหมาน หมานหมานก็คือเต็มนะครับ สมมุติว่าแก้วน้ำใบหนึ่ง แก้วเปล่าเขาเรียกว่าคงเป คงเปนะครับถ้าสมมุติว่าแก้วเต็มแล้วว่าเขาเรียกว่า หมานเป หมานเปนะครับหรือว่า这个杯子满了这个杯子满了ก็คือแก้วใบนี้เต็มแล้วนะครับ คำถัดไป 穷穷穷ก็คือโจรนะครับ ไม่มีตังนะครับคำตรงข้ามคือฟู่ฟู่ฟู่ก็คือรวยนะครับมีตังเยอะนะครับ คำถัดไป ยิ่ง ยิ่ง เหมือนก้อนหินอะ คือยิ่งก็คือแขนนะครับ คำตรงข้ามคือหรวนหรวนหรวนก็คือนิ่มนะครับหรวนคำถัดไป คือรั่ว รั่วก็คืออ่อนแอนะครับคำตรงข้ามคือเฉียง เฉียงเฉียงก็คือเก่งแข็งแกร่งนะครับ strong นะครับ คำถัดไป 湿湿ก็คือเปียกนะครับฝนตกฝนตกแล้วทำให้เสื้อผ้าเปียก湿了湿衣服我的衣服湿了ก็คือเสื้อเปียกนะครับ湿 คำตรงข้ามคือการ การการก็คือแห้งนะครับ คำถัดไป ฟัง ฟัง ฟังคือสี่เหลี่ยมนะครับฟังตรงข้ามคือหยวน หยวนหยวนคือกลมนะครับหยวน คำถัดไป ช่วง ช่วง ช่วงก็คือคู่นะครับเป็นคู่คู่นะครับ ตรงข้ามคือตาน ตานคือเดี่ยวนะครับ ตันเกื้อก็คือ เดี่ยวคนเดียวอะไรเงี้ยนะครับโอเคคำสุดท้าย เฉา เฉาก็คือ ขี้เหร่นะครับคำตรงข้ามคือ เหมย เหมยเหมยก็คือสวยนะครับหรือว่าเพี้ยวเลี่ยงเพี้ยวเลี่ยงก็คือ สวยนะครับเหมือนกันครับ โอเค15คำเต็มๆเลย เราได้ประโยคแน่ๆคือไปใช้ ในชีวิตประจำวันหรือของที่เราอยากซื้อหรืออยากจะเซลล์คนอื่นก็อยู่ในนี้หมดเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย